มีใครสนใจมือถือจอพับกันอยู่ไหมครับ เปิดตัว OPPO Find N5 มือถือจอพับเครื่องบางที่สุดในโลก บางเพียง 8.93 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ และเมื่อเรากางออกมาเนี่ยจะอยู่ที่ 4.21 มิลลิเมตรครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคโดยรวมนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง หน้าจอนอกเนี่ยเป็น AMOLED นะ เป็นแบบ LTPO ขนาดอยู่ที่ 6.62 นิ้วนะครับ ความละเอียดเป็น Full HD Plus อัตรา refresh สูงสุด 120 Hz ความสว่างทั่วไปเนี่ย 600 nit และปรับสูงสุดนะครับ HDR ได้ 2,450 nit เลย ในขณะที่จอด้านในตัวนี้เป็น AMOLED เหมือนกัน LTPO ขนาด 8.12 นิ้วนะครับ ความละเอียดจะเป็น QXGA Plus อัตรา refresh สูงสุด 120 Hz ความสว่างทั่วไป 600 nit และสว่างสูงสุด HDR 2,100 nit ครับ ในส่วนชิปเซตนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็นตัวแรง Snapdragon 8 Elite นะ และหน่วยความจำเนี่ยก็มี 16 จิกและ Storage 512 จิกครับ กล้องหลังเนี่ยจัดมาให้ 3 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล f 1.8 มี OIS กันสั่น และเลนส์ที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide นะครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 ความกว้างอยู่ที่ 116 องศา และเลนส์ที่ 3 เป็นเลนส์ tele macro นะครับ 50 ล้านพิกเซล f 2.7 สามารถซูม optical ได้ 3 เท่า ตัวกล้องหน้านะครับ จอนอกเนี่ยอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และจอใน 8 ล้านพิกเซลเช่นกันครับ ตัวนี้รองรับ 5G นะ เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 ส่วนพอร์ตเนี่ยเป็น USB-C 3.1 Gen 2 ครับ มาดูเรื่องแบตเตอรี่กันบ้าง ตัวนี้ให้มา 5,600 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์เลย เป็นระบบปฏิบัติการ Color OS 15 บนพื้นฐาน Android 15 ครับ ตัวนี้ทนน้ำทนฝุ่น IPX6 X8 แล้วก็ X9 เลย เปิดจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 2,499 ดอลลาร์สิงคโปร์นะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 63,000 บาทเลย เริ่มขายวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ บางประเทศนะครับ ส่วนในไทยเนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง